มศว จัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ศูนย์การแพทย์รับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สาธิตมศว สวัสดีปีใหม่อธิการบดี
นักข่าวทั่วโลกเสียชีวิตในปีที่แล้วกว่า หนึ่งร้อยสาม ศพ พบเม็กซิโกมากที่สุด
มหาวิทยาลัยรามคำแหงจัดประชุมเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน
เผยสถิติขี้ยาทั่วโลกแตะ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านคน เสพกัญชาราว สองร้อยสาม ล้านคน
ชื่นมื่นเมียผู้ดีรับได้สามีเปลี่ยนเพศประกาศแต่งรอบสอง
ครบรอบ หนึ่งร้อย ปีเรือไททานิกจัดประมูลซากชิ้นส่วน สิบเอ็ด เมษายนนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ swu News ทาง Swuchannel มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวันนี้พบกับผมกิตตินันท์บุตรเคียนนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์ชั้นปีที่สองครับ
ค่ะและดิฉันนางสาวอันธิการจันศรีนิสิตคณะศึกษาศาสตร์เอกเทคโนโลยีสื่อสารการศึกษาชั้นปีที่สามค่ะ
swu News ในวันนี้ก็จะได้นำเสนอข่าวสารสาระน่ารู้ตลอดจนกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นรอบรั้วมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเราไปยังคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ สำหรับข่าวแรกของวันนี้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจัดพิธีพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์และปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระราชทานปริญญาแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา สภามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมีมติในที่ประชุมครั้งที่ สิบสี่ เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม มอบปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาพัฒนาศึกษาศาสตร์ปริญญากิตติมศักดิ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แด่พระธรรมวิมลโมลีธีรปัญโย เจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษฎิ์ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี อันหนึ่ง ในปีนี้มีพระภิกษุสงฆ์เก้ารูป สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกหนึ่งรูป ปริญญาโทแปดรูป โดยในปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาเอกจำนวน หกสิบเก้า คน ปริญญาโท ห้าร้อยแปดสิบ คน ประกาศนียบัตรบัณฑิต ห้าสิบ คน และปริญญาตรี สองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้นจำนวน สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจังหวัดนครนายก พระราโชวาทความว่า โลกทุกวันนี้มีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และประเทศต่างๆทั่วโลกต่างก็ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงพ้น ความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นบ้างก็เป็นไปในทางที่ดีที่เจริญ บ้างก็เป็นไปในทางเสื่อม ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยเราจึงต้องมีความพร้อมเพื่อจะสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้น ประการแรกคือความพร้อมด้านกำลังคน โดยจะต้องพัฒนาคนในชาติให้มีความรู้ดี มีความคิดดี เพราะคนที่มีความรู้ความคิดดี ย่อมสามารถใช้ความรู้ความสามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมได้เต็มที่ ประการที่สองซึ่งสำคัญที่สุดคือความพร้อมใจกันของคนในชาติ โดยทุกคนจะต้องร่วมมือร่วมใจกันด้วยความสมัครสมานสามัคคี เพื่อให้เกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในการนำพาประเทศชาติให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้า บัณฑิตทั้งหลายเป็นผู้มีความรู้ความคิดดีอยู่แล้ว หากทุกคนจะได้ร่วมแรงร่วมใจกันปฏิบัติงาน โดยยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ก็เชื่อได้ว่าถึงโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ประเทศชาติของเราก็จะทำรงมั่นคงอยู่ในโลกด้วยความเจริญร่มเย็นเป็นอิสระตลอดไป
ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะหลังจากน้ำท่วมผ่านไปค่ะทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะก็ยังเดินหน้ามอบเงินช่วยเหลือน้ำท่วมนะคะซึ่งทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเราค่ะก็ได้มอบเงินช่วยน้ำท่วมกับบุคลากรค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในนามของมหาวิทยาลัยเป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือบุคลากรมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรซึ่งประสบอุทกภัยจำนวน สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คนณ อาคารวิจัยและการศึกษาต่อเนื่องสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาโดยได้มอบเงินช่วยเหลือบุคลากรที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์และศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทานครอบครัวละ ห้าพัน บาทด้วยเช่นกัน
ข่าวต่อไปนะครับ สำนักงานอธิการบดีและชมรมพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจัดพิธีตักบาตรต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า โดยในการตักบาตรครั้งนี้มีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนิสิตและประชาชนร่วมกิจกรรมตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่แก่พระสงฆ์จำนวน ห้าสิบห้า รูปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ณ ลานหน้าสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร
ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะก็เป็นข่าวเกี่ยวกับทางมหาวิทยาลัยของเราค่ะโดยศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ รับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านกามาผาโต้ตำบลแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากในการนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานครั้งที่ห้าสิบคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโดยศาสตราจารย์นายแพทย์วุฒิชัยธนาพงศธรคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกล่าวถวายรายงานผลการออกหน่วยแพทย์พระราชทานการให้บริการตรวจรักษาสุขภาพประชาชนและบริการตรวจทางด้านทันตกรรมพร้อมทั้งทรงเยี่ยมผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ในการนี้มีแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่พร้อมทั้งประชาชนและนักเรียนเฝ้ารับเสด็จณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านกามาผาโดตำบลแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
ข่าวต่อไปนะครับนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมสวัสดีปีใหม่อธิการบดี โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมเข้าพบผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโดยคณะจากโรงเรียนสาธิตนั้นนำโดย ขออภัยครับอาจารย์สุภาภักดิ์ปรมาธิกุลผู้อำนวยการโรงเรียนและรองผู้อำนวยการอาจารย์นักเรียนจากศูนย์ต้นแบบโครงการเด็กที่มีความต้องการพิเศษเข้าเยี่ยมคารวะและสวัสดีปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันพุธที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมาซึ่งเด็กชายวริศเกียรติกุลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งได้ประพันธ์คำอวยพรปีใหม่เป็นคำกลอนดังนี้ ดิถีวันปีใหม่ไม่ว่าใครก็สุขสันต์ลืมทุกข์สนุกกันขอให้ท่านนั้นโชคดีไม่มีโรคและภัยทั้งกายใจให้เปรมปรีขอการงานท่านดีขอให้เดินเจริญไป ปีหน้าจะมานี้ขอให้มีแต่สดใส เรื่องร้ายจะหายไปจงสุขใจปีใหม่เทิน
ค่ะก็ถือว่าแต่งกลอนได้เพราะเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องๆโรงเรียนสาธิตมศวของเรา
ครับ ใช่แล้วครับ
ค่ะและสำหรับข่าวต่อไปนะคะก็เป็นข่าวเกี่ยวกับทางมหาวิทยาลัยค่ะซึ่งทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะก็ได้ร่วมหารือในโครงการร่วมภายในมหาวิทยาลัยค่ะ โครงการร่วมศาสตราจารย์นายแพทย์วุฒิชัยธนาพงศธรคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒรองศาสตราจารย์ดรฉัตรศรีเดชปัญญารองคณบดีฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์และรองศาสตราจารย์ดรวัชรีวรรณทองสะอาดหัวหน้าภาควิชาสรีรวิทยาและประธานหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตหรือโครงการร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมสหราชอาณาจักรได้เดินทางไปร่วมรับปริญญาบัตรของนิสิตแพทย์โครงการร่วมและร่วมหารือถึงความร่วมมือด้านการเรียนและการสอนการวิจัย ค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็ไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ
รองเท้าจากบราซิล กางเกงจากอิตาลี เสื้อจากฝรั่งเศส บะหมี่จากญี่ปุ่น นาฬิกาจากสวิต
แว่นเนี้ยได้มาจากนัดชิง เห็นป่ะ เล่นพนันบอลน่ะได้อะไรตั้งเยอะ
พนันบอลยิ่งแทงยิ่งจน กลับตัวพี่
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ swu News กันนะครับ พี่ดิวครับ ในไม่กี่ปีต่อจากนี้นะครับ ประเทศไทยก็จะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนแล้วนะครับ
ก็ได้ยินข่าวนี้มาหนาหูเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวเกี่ยวกับอาเซียนเนี่ยเข้ามามากมายเลย
ครับ และเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับ มหาวิทยาลัยรามคำแหงก็จะได้จัดการประชุมเตรียมความพร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียน เมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงเปิดเผยว่า มหาวิทยาลัยรามคำแหงและที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในหัวข้อการเตรียมการอุดมศึกษาสู่ประชาคมอาเซียน ในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้นะครับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะหลายท่านคงจะเคยรับชมภาพยนตร์เรื่องตำนานรักแบบนี้นะคะน้องมหาจำเรื่องไททานิกได้ไหมคะ
อ๋อผมจำได้เมื่อเคยดูเมื่อสมัยยังเล็กๆอยู่นะครับ จะมีแจ็คกับโรสไปยืนหน้าเรือใช่ไหมครับ
อืม ใช่แล้วค่ะถือว่าตอนสมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นกระแสเลยนะคะแจ็คกับโรสยืนที่หัวเรือ
ครับ
ค่ะซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดเกิดขึ้นจริงนะคะกับเรื่องอ่าเรือไททานิกค่ะซึ่งก็ได้นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์นะคะและตอนนี้นะคะรู้หรือเปล่าว่าครบรอบหนึ่งร้อยปีไทยเรือไททานิกที่ได้จมลงไปแล้วค่ะซึ่งนะคะเขาก็จะได้จัดประมูลกันนะคะกับซากชิ้นส่วนเรือกว่า ห้าพัน ชิ้นครั้งแรกนะคะในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ค่ะ บริษัทจัดการประมูลเกิร์นซี่ในนครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาแถลงข่าวเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมาระบุว่าจะจัดการประมูลชิ้นส่วนและข้าวของต่างๆกว่า ห้าพัน ชิ้นที่เก็บกู้จากซากเรือไททานิกในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่จะถึงนี้เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีที่เรือไททานิกชนภูเขาน้ำแข็งและจมลงในมหาสมุทรแอตแลนติกก่อนถึงฝั่งเมืองนิวฟาวน์แลนด์ในสหรัฐอเมริกาทั้งนี้เรือไททานิกเป็นเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ที่สุดช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งออกเดินทางจากเมืองเซาท์แฮมป์ตันของอังกฤษเป็นครั้งแรกในปี สองพันสี่ ร้อยห้าสิบสี่ และบรรทุกผู้โดยสารกว่า สองพันสองร้อย คน แต่ประสบอุบัติเหตุเรือร่มจนกลายเป็นโศกนาฏกรรมแทน ค่ะก็ยังไงก็อย่าลืมดูนะคะว่ามีชิ้นส่วนเรืออะไรบ้างกว่า ห้าพัน ชิ้นนั้นที่เขากู้ขึ้นมาได้ และก็จะประมูลเป็นเงินเท่าไหร่ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ
ครับและในช่วงปีที่ผ่านมานะครับวงการสื่อสารมวลชนก็ได้สูญเสียนักข่าวไปเป็นจำนวนมากนะครับจากสถานการณ์ความรุนแรงในแต่ละภูมิภาคของโลกโดยเมื่อปีที่แล้วนักข่าวได้เสียชีวิตไปจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสามศพ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าสถาบันเฝ้าติดตามการทำงานของสื่อมวลชนโลกหรือ ไอ พี ไอ ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในประเทศออสเตรียเปิดเผยตัวเลขผู้สื่อข่าวที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ทั่วโลกตลอดช่วงปีที่ผ่านมา โดยมีจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสามคนถือว่ามากที่สุดอันดับสองรองจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งมีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยสิบคน ไอ พี ไอ ระบุว่าพื้นที่ทำงานอันตรายที่สุดของนักข่าวคือประเทศเม็กซิโก มีนักข่าวเสียชีวิตสิบคนตามด้วยอิรักเก้าคนซึ่งส่วนใหญ่เสียชีวิตจากเหตุระเบิดส่วนฮอนดูรัสปากีสถานและเยเมนมีนักข่าวเสียชีวิตชาติละหกคนลิเบียบราซิลชาติละห้าคน ทั้งนี้ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นช่างภาพและนักข่าวในท้องถิ่นซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงทั่วโลกที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น
ค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสลดอย่างยิ่งนะคะสำหรับการทำรายงานข่าวแล้วต้องมาประสบเหตุอย่างนี้ค่ะก็ต้องขอไว้อาลัยกับนักข่าวหรือสื่อสารมวลชนที่เสียชีวิตไปด้วยนะคะ
พี่เดียวครับในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเรื่องเพศสภาพก็เปลี่ยนแปลงกันไปเยอะนะครับมีกลุ่มต่างๆนะครับเช่นกลุ่ม แอล จี บี ที นะครับ
แอล จี บี ที มีอะไรบ้าง
ครับมีเลสเบี้ยนนะครับ แอล จี ก็คือเกย์ครับ B ก็ bisexual และ transgender ก็คือ T นะครับหรือกลุ่มข้ามเพศนั่นเองนะครับ
อ๋อซึ่งก็ถือว่านี่คือโลกของเราเนี่ยก็คือมีเพศเกิดขึ้นมากมายค่ะนอกจากเพศหญิงหรือเพศชายที่เป็นหลักแต่ว่าเราจะไม่มีพรมแดนในเรื่องนี้นะคะซึ่งก็โลกก็ถือว่าได้ยอมรับกันมากขึ้นอ่ะ
ครับ ครับเช่นกันนะครับทีนี้นะครับในมีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับสามีก็ได้แต่งงานอยู่ด้วยกันปกติเสมอมาแต่ไม่นานนะครับสาสามีก็ เปลี่ยนแปลงไปนะครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนไปนะครับภรรยาก็รับได้นะครับและประกาศว่าจะแต่งงานรอบสองด้วย สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาว่าคู่สามีภรรยาแบรี่กับแอนวัตสันแต่งงานอยู่กินกันมากว่าสิบปีนะครับประกาศแต่งงานใหม่กับสามีคนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมเพราะเขาได้กลายเป็นผู้หญิงไปเสียแล้วเพื่อแสดงให้สามีของเธอและโลกนั้นรู้ว่าเธอยอมรับได้กับเพศที่เปลี่ยนไปของเขา หลังจากผ่านเรื่องราวต่างๆมานะครับเจนก็ถึงเวลาตัดสินใจ ที่จะแต่งงานกันใหม่อีกครั้งเพื่อแสดงให้เห็นนะครับถึงการตัดสินใจของเธอที่จะอยู่เคียงข้างบุคคลอันเป็นที่รักตลอดไปนะครับ เธอบอกว่าสำหรับฉันการแต่งงานครั้งที่สองนี้พิเศษกว่าครั้งแรกมากเพราะตอนนี้เจนสามารถเป็นตัวตนจริงของเธอได้แล้วแอนกล่าวส่วนเจนก็เสริมว่าการแต่งงานเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพราะทำให้รู้ว่าเรานั้นมีความสุขมากเพียงใดก็จบด้วยความชื่นมื่นนะครับ
โหถือว่าเป็นความรักนี่ไม่มีพรมแดนจริงๆนะไม่ว่าจะเพศไหนถือว่าต้องเคารพจริงๆนะคะสำหรับหัวใจคู่นี้นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับข่าวต่อไปค่ะเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง
ครับ
เป็นข่าวที่ถือว่าน่าสลดเลยค่ะมหาเพราะว่าสถิสถิตินะที่เขาสำรวจออกมาตอนนี้นะสำหรับผู้ที่ติดยาหรือที่เขาเรียกกันว่าขี้ยาเนี่ยสถิติขี้ยาตอนนี้นะคะเพิ่มจากเดิมนะคะแตะถึงสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านศพแล้วนะคะและก็พบว่ามีผู้ที่เสพกัญชาเนี่ยกว่าสองร้อยล้านคนค่ะ
ครับ
เมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมาวารสารแรนเชสของอังกฤษซึ่งเป็นสิ่งพิมพ์ทางด้านการแพทย์สมัยใหม่ที่มีชื่อเสียงระดับโลกเผยแพร่รายงานสถานการณ์ผู้ติดยาเสพติดทั่วโลกอ้างอิงจากข้อมูลการสำรวจและเก็บรวบรวมสถิติของสำนักงานด้านค้ายาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น โอ ดี ซี ข้อมูลสถิติสำนักงานสาธารณสุขจากประเทศสมาชิก ยู เอ็น รวมถึงแบบสอบถามความคิดเห็นของประชาชนทั่วไปพบว่าสถิติผู้ใช้ยาเสพติดทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีจำนวนประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านคน เพิ่มขึ้นจากผลสำรวจเดิม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านคนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทั้งนี้กลุ่มผู้ใช้ยาเสพติดประเภทกัญชามีจำนวนมากที่สุดราว สองร้อยสาม ล้านคน ค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสลดใจนะที่ว่ามีผู้ที่ติดยาเสพติดนะเพิ่มขึ้นจากเดิมทั่วโลก
ครับ
ยังไงนะคะในฐานะที่เรานะคะเป็นคนในครอบครัวค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองนะก็ควรจะดูแลบุตรหลานของท่านนะคะอย่าให้ไปพึ่งพายาเสพติดนะเพื่อที่จะไม่ต้องมีผลกระทบต่างๆตามมาและก็เพิ่มสถิติขี้ยาจากทั่วโลกอีกนะคะ
และตอนนี้ก็มีรายงานที่ค่อนข้างสำคัญเข้ามานะครับสำหรับนิสิตของกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ขอให้ไปลงทะเบียนในระบบสุพรีม สองพันสี่ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะครับเพราะว่าวันที่ สิบหก มกราคมที่จะถึงนี้นะครับจะเป็นการยื่นเอกสารเพื่อกู้เงินในปีการศึกษาที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภาคการศึกษาที่หนึ่งนะครับดังนั้นนิสิตที่กู้เงินของกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาก็ขอให้เร่งไปลงทะเบียนในระบบสุพรีม สองพันสี่ แล้วก็นำเอกสารมาส่งตามวันและเวลาดังกล่าวและสามารถดู วันที่ต้องส่งเอกสารในเว็บไซต์กองทุนเงินกู้ยืมของมหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะก็เพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวนิสิตของตัวนิสิตเองนะคะ
ครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะกับรายการ swu News ค่ะสำหรับหน่วยงานไหนนะคะมีข่าวอยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะคะก็แนะนำกันมาได้ที่ศูนย์สารสนเทศและการประชาสัมพันธ์นะคะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำนะครับที่กองกิจการนิสิตนะครับบรรยากาศก็สดใสนะครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนางสาวธิการสุจันศรี
และผมกิตตินันท์ บุตรเคียน
ก็ต้องขอลาทุกท่านไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ